สวัสดีค่ะ ตอนนี้ใครกำลังมีชีวิตคู่ที่จืดชืดอยู่ไหมคะ คุณรู้สึกเบื่อกับการได้อยู่กับคนคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันเลื่อยเปื่อยชีวิตมัน ไม่มีความสุขเลยไม่เหมือนตอนแรกๆที่ว่าคุณคบกันหรือว่าอยู่ด้วยกันมา คุณรู้สึกว่าความรักของคุณมันอิ่มตัวแล้ว คุณรู้สึกว่าทำอะไรก็ เดิมๆไม่ได้มีอะไรที่ตื่นเต้นท้าทายชีวิตประจำวันเดิมๆทำยังไงเราจะเติมความหวานให้ชีวิตคู่กันค่ะ มาดูกัน ข้อแรกนะคะ หาเวลาไปอยู่ด้วยกันมากขึ้น ปลีกตัวไปทำกิจกรรม หรือว่าออกไปเที่ยวด้วยกัน หากใครมีครอบครัวคือมีลูกหรือว่าอยู่กับญาติพี่น้องที่อยู่หลายๆคน แล้วคุณไม่มีเวลาส่วนตัวของพวกคุณเลย ให้หาเวลาออกไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ออกไปค้างคืนด้วยกัน ไปใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนตอนที่คุณอยู่ด้วยกันแรกๆค่ะ ไปเติมความหวานให้กันค่ะ นั่นทำไมบางคู่ถึงจะมีทุกปีทุก6เดือนหรือว่าทุกเดือนที่เขาจะมีเวลาให้แก่กันคือความเป็นส่วนตัวเลยค่ะ ลูกไม่เกี่ยว ครอบครัวไม่เกี่ยว ก็คือจะไปกันแค่2คนนั่นเองค่ะ นั่นเพราะมันทำให้ความรักของคุณนั้นยังคงหวานชื่น นั้นยังได้คุยกันได้ใช้ชีวิตได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจริงๆค่ะ เพราะในแต่ละวันนั้นมันจะมีปัญหามากมายเข้ามาแล้วทำให้คุณนั้นไม่ได้อยู่ใกล้กันเท่าที่ควร คุณจะเริ่มมีปัญหาจากสิ่งรอบข้างของคุณเข้ามาในแต่ละคน เรื่องงานบ้าง ครอบครัวบ้าง ทำให้เวลาในการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันน้อยลงค่ะ และข้อที่2ค่ะ ลองหากิจกรรมใหม่ๆทำด้วยกันค่ะ อาจจะเป็นกิจกรรมที่พวกคุณไม่เคยทำเลย แล้วรู้สึกว่าเราลองไปทำด้วยกันไหม มันเป็นความตื่นเต้นท้าทายร่วมกัน มันเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ ซึ่งทำให้คุณนั้นมีความทรงจำร่วมกัน ความทรงจำดีๆ หรือว่าทำกิจกรรมเดิมๆที่เคยทำตั้งแต่ตอนคบกันแรกๆค่ะ ไปย้อนความทรงจำกันว่าเราเคยทำกิจกรรมนี้มันสนุกมาก ลองปล่อยตัวปล่อยใจให้เป็นเหมือนสมัยวัยรุ่น หรือว่าลองทำตัวให้เหมือนเด็กเลยค่ะเอาเรื่องเครียดไว้ที่บ้าน แล้วก็เรื่องงานเรื่องอย่างอื่นออกไปจากหัวสมองคุณค่ะ แล้วคุณทั้งสองคนก็ใช้เวลาให้มันเต็มที่ค่ะ สนุกกับตัวเองแล้วก็สนุกกับคู่รักของคุณให้เต็มที่ค่ะ และอีกข้อต่อไปค่ะ ลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การแต่งตัวการตัดผมบ้างหรือว่าทำสิ่งใหม่ๆที่คู่ของคุณจะรู้สึกแปลกใจรู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าอู้แบบนี้ก็ดูดีนะ หรือว่าคุณลองทำดูแล้วคุณรู้สึกว่า ฉันแต่งตัวแบบนี้เป็นยังไงบ้าง ฉันตัดผมทรงนี้เป็นยังไงบ้าง ลองเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองบ้างค่ะ ลองสิ่งใหม่ๆ ซึ่งบางครั้งมันอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาอาจจะไม่ชอบ หรือเขาอาจจะยังไงนะ แต่คุณลองทำค่ะ ลองทำสิ่งใหม่ๆ ลองสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่เคยเห็น เขาจะรู้สึกความเปลี่ยนแปลงในตัวคุณ เขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันแฟนเขาหรือเปล่า นี่คนใหม่หรือเปล่า เพราะผู้ชายจะต้องการความตื่นเต้น ความสนุก ความรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจค่ะ หรือว่าผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะ เขาจะไม่ชอบผู้ชายที่ทำอะไรจำเจค่ะ ผู้หญิงอย่างเราก็จะรู้สึกว่าอ่ะ คนนี้เป็นของตายแล้ว เขารักฉัน เขาอยู่กับฉัน แล้วถ้าผู้ชายปล่อยตัวให้โทรมไม่ดูแลตัวเอง คือรู้ว่ายังไงผู้หญิงก็จะต้องอยู่กับฉันตลอดไป เขารักฉันแล้ว แล้วคุณก็เริ่มไม่ดูแลตัวเอง ผู้หญิงจะเริ่มรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เริ่มไม่มีคุณค่าในสายตาทันทีค่ะ ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะ ว่าคุณเริ่มมองผู้ชายของคุณ มองแฟนของคุณ ด้วยความที่แบบโอ้โห ไม่ได้รู้สึกว่าฉันดีใจ ฉันภูมิใจที่ได้แฟนคนนี้มา คุณรู้สึกว่าเบื่อหน่าย รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาไม่พัฒนาตัวเองเลย เขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาทำตัวเองให้แย่ลง เขาอ้วนขึ้น เขาไม่ดูแลตัวเอง นั่นมันทำให้ผู้หญิงเบื่อผู้ชายได้ค่ะ แล้วเราก็จะกลายเป็นปัญหาเล็กๆที่มาทะเลาะกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรากำลังดูถูกแฟนของเราดูถูก ผู้ชายที่เราเลือกมาอยู่นั่นเองค่ะ ถ้าหากคุณไม่อยากให้ผู้หญิงดูถูกคุณหรือว่า ไม่ได้มีความเคารพคุณต่อไป ดูแลตัวเองเสมอค่ะ ให้คิดซะว่าผู้หญิงที่อยู่รอบๆข้างคุณยังต้องการคุณอยู่ค่ะ ให้คุณบริหารเสน่ห์ของคุณ ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณจะไปจีบคนอื่นทั่วหรือว่าไปหว่านเสน่ห์ให้คนอื่นหลงรักนะคะ แต่ผู้หญิงเราจะภูมิใจจะรู้สึกดีถ้าหากว่าคุณมีแฟนหรือว่าผู้ชายของคุณนั้น ยังเป็นที่ต้องการของผู้หญิงคนอื่น คุณจะรู้สึกได้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ใครก็ได้ที่ไม่มีใครเอา เป็นคนที่สามารถเลือกผู้หญิงคนอื่นได้ เขาสามารถไปมีคนอื่นได้ แต่เขาเลือกฉัน คุณจะรู้สึกภูมิใจทันที ผู้หญิงจะรู้สึกว่าเขามีคุณค่าในตัวเอง ผู้ชายดีๆ หรือว่าคนอื่นก็อยากได้เหมือนกันนั้น ต้องการ เพราะอย่างนี้ให้ ดูแลตัวเองค่ะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะ ดูแลตัวเองสม่ำเสมอ อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวเด็ดขาด อย่ามั่นใจว่าคนที่คุณอยู่ด้วยรักคุณแล้วเขาจะไม่มีวันทิ้งคุณไปไหน เขาจะเกลียดคุณด้วยซ้ำค่ะ เกลียดในที่นี้ไม่ใช่แบบ เกลียดแบบนั้นนะคะ หมายถึงว่าเขาอาจไม่รู้ตัวว่าเขาเกลียดคุณ เกลียดพฤติกรรมเหล่านั้น ที่คุณแบบ ไว้ใจเขามาก ทำตัวปล่อยปละละเลยไม่สนใจ เพราะรู้ว่ายังไงก็เป็นของตาย อย่าทำตัวอย่างนั้นค่ะ ทำตัวให้คุณรู้สึกว่าคุณยังเป็นที่ต้องการของคนอื่น คุณมีคุณค่า คุณสามารถไปได้ทุกเมื่อ แต่คุณไม่ไป เพราะอะไรคะ เพราะคุณรักเขาค่ะ เพราะคุณเลือกที่จะอยู่ข้างๆกับคนที่คุณฝ่าฟันมาด้วยนั่นเองค่ะ และข้อต่อไปค่ะ อย่าเอาปัญหาของครอบครัวคุณ หรือว่าปัญหาของที่ทำงาน กลับมาบ้านแล้วมาคุยกับคู่รักของคุณค่ะ เพราะมันจะเพิ่มปัญหา มันจะเพิ่มความเครียดให้กับคู่ของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ คือบางครั้งเราเครียดจากงาน เราเครียดจากครอบครัวของเรา เราก็รู้สึกว่าเราอยากระบาย เราอยากบอกให้ใครได้รู้ แต่ถ้าคุณสามารถจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้ โดยที่ไม่ต้องมาบอกทุกเรื่อง คุณไม่ต้องบอกค่ะ เพราะมันคือการเอาปัญหาเข้าบ้านค่ะ ปัญหาที่ทำงานทิ้งไว้ที่ทำงานค่ะ กลับไปพรุ่งนี้เช้า กลับไปเริ่มงานใหม่ ค่อยไปเคลียร์ไปจัดการให้มันเรียบร้อย หรือเคลียร์ให้มันจบที่ทำงาน แล้วอย่าเก็บเอากลับบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ